เนี่ยออมเล็ตเครื่องบินที่เราเห็นข้างหน้าเมื่อกี้จำได้ไหมนี่แหละเห็นว่าข้างนอกฝนจะตกอ่ะนี่แหละมันพุ่งเข้ามาชนตรงนี้เลยนะ เอาเข้าไปดูสิว่าคนขับ
ไม่เอามันเอียง
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว <laughs> ออมเล็ตบอกไม่กลัวตอนนี้เริ่มกลัวแล้วนะ
ไม่เผื่อมี
เฮ้ยระวังระเบิดทุกคนหลบทุกคน ทุกคนหลบโอ้ย อุ้ย ทุกคน
ดูแล้วมันมีเพชรแต่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ริบลีส์พัทยานะครับตอนนี้ก็ บรรยากาศน่ากลัวมากเลยมืดครึ้มมากเลยฝนจะตกแล้วเราหนีเข้าไปข้างในกันก่อนดีกว่าไหม
พ่อเอ็มเครื่องบินตก
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยข้างบนมีเครื่องบินตกด้วยเหรอ ไปเราหนีเข้าไปข้างในกันก่อนเร็วอุ้ยนี่เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ริบลี่ Believe it or not นะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับกลัวไหม เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับเอาแล้วนะครับเรามาเริ่มโซนแรกนะโซนพิพิธภัณฑ์ของแปลกนะเราจะเริ่มจากความน่ากลัวแบบเบาๆก่อนนะพร้อมเล่นไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหม ทำไมม่านตาเปิดอย่างนั้นน่ากลัวหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราลองลุยเข้าไปกันเลยนะครับผมไป
พ่อเอ็มค่ะหนูไม่กลัวเฮ้ยตายทำไมอ่ะ
เข้าไปทีละคนค่ะไป
พ่อเอ็มค่ะหนูไม่กลัว
อะไรอ่ะ ออมเล็ตทำอะไรอ่ะ หุย ไปกดอะไรอ่ะ นี่ออมเล็ตเล่นอันนี้ได้ไหม ออมเล็ตเล่นอันนี้ได้ไหม
อะไร
ไฟช็อตหรือเปล่าลองสิ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเหมือนสควิดเกม
ไหนดูแม่อุดูแม่อุดูแม่อุ
สควิดเกม
เปิดแล้วนั่นไงดังแล้วชนแล้ว ต้องห้ามชนห้ามชน
สควิดเกมสควิดเกมแกะน้ำตาลแกะน้ำตาล
คล้ายๆแกะน้ำตาลเหรอออมเล็ตบอกคล้ายๆแกะน้ำตาล ต้องมือนิ่งๆนะ โอ้ยเข้าโค้งแล้วเข้าโค้งแล้ว อ้าวชนแล้ว ออมเล็ตเราจะเลือกเครื่องดนตรีก่อนออมเล็ตจะเลือกอะไร
เอาไหนจะเรียก
กันนะมันปืนนะ อุ้ย
หมาหมาหมา
หมา <laughs> อันนี้เปียโน เล่นให้มันไพเราะหน่อยสิ <laughs> บาย ตอนนี้ออมเล็ตเคยมาหรือเปล่าครับออมเล็ตอุ้ย
ค่ะ
นี่อะไรอ่ะ อุ้ย ของจริงนะเนี่ย
อุ้ยไข่
อันนี้ไข่อะไรอ่ะไข่เขาบอกว่าไข่หายากที่สุดในโลก
ไข่จริงเหรอไข่ปลอม
โอ้ใหญ่มากเลยของจริงของปลอมไม่รู้นะ อุ้ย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 ออมเล็ตไม่กลัวแน่นะเฮ้ยอันนี้ขึ้นเข้าไปได้ไหมเนี่ย อันนี้เข้าไปได้ไหม เดี๋ยวให้ออมเล็ตไปสำรวจดู ไม่มีผีหรอกไม่ต้องกลัวตรงนี้ยังไม่มีคนผีป่ะลองสำรวจดูเร็ว เข้าไปเข้าไปนี่เครื่องบินที่เราเห็นด้านหน้านะครับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยออมเล็ตเครื่องบินที่เราเห็นข้างหน้าเมื่อกี้จำได้ไหมนี่แหละเห็นป่ะข้างนอกฝนจะตกอ่ะนี่แหละมันทุ่งเข้ามาชนตรงนี้เลยนะ เอาเข้าไปดูสิว่าคนขับ
ไม่เอามันเอียง
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว <laughs> ออมเล็ตบอกไม่กลัวตอนนี้เริ่มกลัวแล้วนะ
ไม่เผื่อมีผี
น้องเชเบตน้องเชเบตเข้าไปแทน ออมเล็ตเข้ามายังไม่ทันเจอผีเลยเข้าด้วยเดี๋ยวตามเข้าไป
ป๊าป๊าเข้าไป
เนี่ยแม่อูที่มันทะลุเข้ามาแม่อูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันทะลุเข้ามาเมื่อกี้
เหมือนแบบว่า
เอาเข้าไปสิ
มีแอร์
เข้าไปดูเข้าไปไม่ต้องกลัวให้น้องขึ้นไปด้วยไม่ต้องกลัว
ฝนตกแล้ว
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวห้องคนขับดิไปดูห้องคนขับเร็วเพื่อนๆเขาอยากดูถ้าออมเล็ตไม่พาไปดูโหติดแอร์ด้วยอย่างดีเลย
โอ้ยออมเล็ตกลัวมันเอียงไม่มันเอียง
เข้าไป เข้าไป ไม่เป็นอะไรจะไปดูห้องคนขับนั้นออกมาโอ้ยออมเล็ตเริ่มกลัวแล้ว
อย่าขี้กลัวสิ
พ่อเอ็มว่าออมเล็ตเข้าผีไม่ได้แล้วแหละอันนี้แค่ด่านแรกเองนะ
เข้าไป
เห็นแล้ว
โอ้โหอันนี้มันเครื่องบินจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆดูดิ โอ้โหแต่พวงมาลัยนี่เหมือนพวงมาลัยรถเลย <laughs> ไปเราออกดีกว่า ไปเราออกกันก่อนไป นี่นะครับเมื่อกี้เราหนีเข้ามาแล้วฝนตกพอดีเนี่ยเรารอดแล้วเนี่ยเราเข้ามาหลบต่อแล้ว
ตรงนี้ก็มี
เฮ้ยออมเล็ตใครเปิดน้ำทิ้งไว้ไปปิดน้ำหน่อยเร็ว
เมื่อกี้น้องเชเบตไปเล่นเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยโอ้ยน้ำเหรอ
จับห้ามจับ
เฮ้ย โอ้ โอ้
ได้เลย
ออมเล็ตใครเปิดน้ำไว้อะ โอ้
อันนี้มันไหลมาติด
ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่าไป นะครับเราจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ของแปลกนี่ไงออมเล็ตนักบินเขาอยู่นี่ไง เนี่ยเขาปีนออกมาแล้วเขาก็ติดอยู่บนต้นไม้เขาน่าจะตายบนเนี่ย ไปแล้วเข้าไปสำรวจในป่า
โอ้ลิง
ไป เชอร์เบตไม่ต้องจับลูกเชอร์เบตกลัวนะครับไปออมเล็ตเดินเข้าไป โอ้ยเข้าไปเข้าไป เฮ้ยมีปลาด้วยเหรอ เนี่ยเครื่องบินเขาตกไปแล้วเข้าไปดูกัน แม่อุไป โอ้ยมีปลาด้วยอ่ะปลาสวยมากเลยครับ
ปลาจะมีเยอะมาก
เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ของแปลกนะครับตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนจริงหรือเปล่า ไม่รู้คนจริงหรือเปล่า
เหมือนจริงเลยอ่ะพ่อเอ็ม
เหมือนคนจริงเลยอ่ะอ๋อเป็นโรงหนังเหรอ เดี๋ยวใครโผล่มาพ่อเอ็มกลัว ไปน้องชิเบตเดินต่อ โอ้นี่แว่นขยายนะครับแว่นขยาย อันนี้ของแปลกนะไม่รู้อันไหนแปลกๆบอกได้นะดูออมเล็ตมาดูของแปลกเร็ว นี่เขาก็จะบอกนะว่าเป็นอะไรอันนี้เป็นหมวกนะครับหมวกสมัยโบราณ อันนี้คือหน้ากากของ
อันนี้งัวเหรองัว
ฟาโรห์นะครับ อันนี้พวกเขาสัตว์ต่างๆนะ นี่เราเดินสำรวจดู
สามารถหยิบได้ด้วยนะเนี่ย
นี่เขาก็จะมีให้เราดูเรื่องราวต่างๆนะครับในพิพิธภัณฑ์ริบลี่ในโซนของแปลกนะครับ อุ้ยเก้าอี้นี่ของยักษ์แน่เลยอ่ะ โอ้โหอันนี้เป็นรูปปั้นนะครับผม นี่อันนี้เป็นโซนพิพิธภัณฑ์นะเพื่อนๆอันนี้คือหุ่นเกาะนะครับ
เหมือนอยู่ในหนังเลยอ่ะ
เเนี่ยพิพิธภัณฑ์เนี่ยโอ้แล้วเข้ามาตรงห้องนี้นะครับมีของแปลกหลายๆอย่างเลยนะครับ ออมเล็ตดูรูปนี้สิ เหมือนอะไรเหมือนอะไร
โครงกระดูก
ดูดีๆเหมือนอะไร
รูปคน
เด็กสองคนกับน้องหมา
ทำไมเหมือนโครงกระดูกเลย
มันหลอนเหมือนกันนะไปเดินต่อ
เฮ้ยเขาให้ส่องเหรอ
เฮ้ยกล้องจุลทรรศน์หรือเปล่า เฮ้ยพี่อมเล็ตลองส่องนี้มีเชื้อโรคหรือเปล่า มีอะไรเห็นอะไรไหม
เห็น
ไหนค่อยขอส่องบ้างสิ โอ้ยเชื้อโรคจริงด้วย ลองจิ้มสิ ลองจิ้มสิ เฮ้ยมีเสียงเฮ้ย โอ้เฮ้ย ตกใจ เฮ้ยปิดก่อน เอาตัวอะไรมีเสียงม้าเสียงเครื่องบินเสียงแมงวันเสียงเครื่องบินเอาอะไรดี
ระเบิด
เอาหมา กด เฮ้ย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  ลองเอาเสียงลองเอาเสียงอะไรดีกบไหมกบไหม อุ้ย เอาออมเล็ตมานี่เสียงดังเหรอ มา บายไปต่อ เฮ้ยระวังระเบิดทุกคนลบทุกคน ทุกคนลบโอ้ย อุ้ย
เหมือนจริงมาก
ทุกคน
ดูแล้วมันมีเพชรเนี่ยแล้วทำไม
เฮ้ย
แมวพอได้ยัง
เฮ้ย โอ้ยแม่อุ๊กดใหญ่เลย อุ้ยน่ากลัวพอแล้วไม่กดแล้ว
เพชร
ข้างในมีเพชรออมเล็ตล้วงเข้าไปหยิบเพชรสิ
ไม่
แม่อุ๊ใครกล้าล้วงเฮ้ยระวังระเบิด อุ้ย ออมเล็ตล้วง
ลองดูฝั่งนี้ดิ
ออมเล็ตล้วงเข้าไปหยิบล้วงเข้าไปหยิบเลยลองล้วงอยู่
อุ้ยเพชร
ลองล้วงเข้าไปเราจะได้รวยเราจะได้รวยเราจะได้รวยหยิบเข้าไปเข้าไปหยิบ
ล้วงไปออมเล็ตเพชรเร็ว ล้วงล้วง
ทำไมกลัวอย่างนี้ยังไม่ถึงด่านผีก็กลัวแล้วแม่อุ๊หยิบหน่อย หยิบได้ไหมเอามาเลยเอาไปขาย เอา หยิบได้ไหม
นี่ไงพ่อเอ็มได้แล้ว
ไหน เหรอไหนขอจับบ้างสิ
ได้แล้ว
โอ้ยเพิ่มจะเอาไปขาย เฮ้ยโอ้โหมันไม่ใช่เพชรมันเป็นเงาโอ้ โดนหลอกไปเราขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่า
เฮ้ยอันนี้
มันรู้อะไรไหมโอ้
รูตาคน
ฮะออมเล็ตเห็นอะไรอ่ะ
รูตาคน
มีตาคนอยู่ข้างในเหรอ
ไม่เห็นไม่มีไม่มี
ไหนขอส่องหน่อย
ไม่ว่าไอ้ลองมองดิ
อยู่ตรงจุดกึ่งกลางพอดี
อ๋อเหมือนมีคนมองกลับมาไปเราขึ้นดีกว่าไปชั้นสองสิ
น่ากลัว
ไปขึ้นไปชั้นสองเดินขึ้นไป ออมเล็ตไม่ต้องตื่นเต้นหรอกนะคะ
เลดมัน
นี่ที่พัทยาเนี่ยเขามีที่พิพิธภัณฑ์แปลกๆอย่างนี้ให้เรามาเดินเที่ยวกันได้ด้วยนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบความตื่นเต้นหรือชอบอะไรท้าทายก็มาดูได้นะ